เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าจะทำอย่างไร เมื่อพบรังลูกนกฮูกที่ไม่มีแม่อยู่ด้วย แม้จะเฝ้ารอนานเท่าไหร่ ก็ไม่เห็นวี่แววของแม่นกฮูกเลย ด้วยความกังวล เขาจึงตัดสินใจพาลูกนกฮูกไปยังศูนย์พักพิง เพื่อให้พวกมันปลอดภัยในที่อยู่ใหม่ ลูกนกฮูกยังคงหวาดกลัวมาก จนกระทั่งมีชายใจดีคนหนึ่งตัดสินใจรับเลี้ยงมันไว้ นกฮูกตัวเล็กทั้งกลัวทั้งไม่ไว้ใจมนุษย์ ทุกครั้งที่ชายคนนั้นพยายามเอื้อมมือไปสัมผัส มันก็มักจะจิกใส่ แต่ชายคนนั้นไม่เคยย่อท้อ เขาค่อยๆ ให้อาหารเล็กๆ น้อยๆ แก่มัน ในรูปแบบของแมลง พร้อมทั้งจัดที่อยู่อาศัยที่อบอุ่นและปลอดภัย ทุกวันเขามักจะพูดกับมันด้วยเสียงอ่อนโยน พร้อมกับลูบขนเบาๆ จนในที่สุด นกฮูกก็ค่อยๆ รู้สึกปลอดภัย และเลิกกลัวมนุษย์ทีละน้อย มันเติบโตแข็งแรง สุขภาพดี และเริ่มสนุกกับการเล่นกับชายคนนั้น บางครั้งเขาก็ลูบขนมันด้วยความรัก นกฮูกเองก็ดูเหมือนจะชื่นชอบความใส่ใจนี้ จนกลายเป็นเพื่อนสนิทที่ไว้ใจกันอย่างแท้จริง และเมื่อเวลาผ่านไป นกฮูกก็ค่อยๆ เติบโตขึ้นเป็นนกที่สวยงามและมีชีวิตชีวา